มวยคู่รองพระเอกของรายการมวยไทย7สีอาทิตย์นี้คู่ที่3ฝ่ายแดงรุ่งเพชรเพชรเจริญชนกับดาบดำปตท.ทองทวีในพิกัด125 ปอนด์ รุ่งเพชรนั้น31ปีจากเพชรบูรณ์167เซนติเมตรสูงยาวลอยกว่า60กว่าไฟบนผืนผ้าใบอดีตแชมป์ปูนเสือครั้งที่13ฝีมือครบเครื่องฉกาจฉกรรจ IQ สมองมวยดี3ไฟนั้นชนะมารวดครับชนะนิเชาเอราวัณชนะเด็กดอย TN มวยไทยและมาชนะฤทธิชัยพอหอมกลิ่น ในขณะที่ดาบดำปตท.ทองทวีนั้น25ปี165เซนติเมตรจาก101ปล่อยๆนั้น61กิโล100กว่าไฟบนผืนผ้าใบมวยเข่าในครบเครื่องฝีมือนะครับนะถือว่าเป็นมวยท่าทรหดดี1 2 3นั้นถือว่าพลิกไปพลิกมากินกันลำบากดาบดำกระเป๋าลิงกี้ล่าสุดแพ้คะแนนนะครับเพชรแสนแสบชนะฟาวยกที่1คาซอฟ นะครับคาโลมอฟนะครับซาโลมอฟแล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยมวยคู่นี้ถูกคู่เช่นเดิมนะครับกับมวยไทย7สีลุงเพชรนั้นฉกาจฉกรรจ์ได้เปรียบรูปร่างได้ยาวได้ลอยกว่า อาวุธหลากหลายนะครับนะถือว่ามีลูกถีบที่คอยถีบคอยบังคอยโต้ดาบดำจะโดนเข้าไปชนนะครับนะจะเดินเข้าไปโดนอาวุธของลุงเพชรท้ายๆนะครับนะมวยคู่นี้พลิกไปพลิกมาหลายตลบฟันธงไปที่รุ่งเพชรเพชรเจริญจะชนะดาบดำปตท.ทองทวี
พิพากษามวยไทยเสียนนท์ล็อก3ชี้ตัวเด็ด กินให้เข็ดทั้งประเทศ